สวัสดีค่ะ อันนี้จะอยู่ในส่วนของการเชื่อมต่อนะคะ เชื่อมต่ออะไร เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ พี ซี ไม่ว่าจะเป็น พี ซี แล้วก็ Notebook กับทีวีของเรานะคะ ทีวีของเราในวันนี้ที่เอามาให้ดูก็คือทีวียี่ห้อ แอล จี นะคะ ทีนี้อันดับแรกคุณครูเปิดโทรทัศน์ก่อน จากนั้นกดปุ่ม Home นะคะ โดยใช้รีโมทตัวนี้นะคะ มันจะมีรูปบ้านอยู่เนาะ เสร็จแล้วก็มา มันจะมาหน้าจอนี้นะคะ เสร็จแล้วตอนนี้ถ้าดูสังเกตดูทีวีสัญญาณเข้าทีวี slash สัญญาณเข้า ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเชื่อมต่อนะคะ ทีนี้เราจะให้เชื่อมต่อโดยใช้สาย HDMI ตัวนี้นะคะ ต่อไปที่ Notebook หรือว่า พี ซี ของเรา เมื่อต่อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าจอให้นะคะอ่ะทีนี้คุณครูก็จะเห็นว่าตอนนี้นะคะ HDMI สอง มันขึ้นหน้าเดสก์ท็อปของเรา ฉะนั้นเราก็เลือกที่ HDMI สอง นะคะ โดยใช้รีโมทนี่แหละค่ะในการควบคุมนะคะ เมื่อได้เรียบร้อยแล้ว หน้าจอของเราก็จะอยู่บนทีวี เราก็สามารถที่จะเปิดไฟล์นะคะ เปิดไฟล์ เปิดไฟล์จากเครื่องของเราให้นักเรียนดูได้นะคะ เปิดไม่ว่าจะเป็น PowerPoint หรืออะไรเล่นได้ทุกอย่าง หรือจะใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ